มันไม่ซับเหงื่อ
ขอคลิปวันเกิดให้แฟนคลับคนหนึ่งหน่อย
ข้างในมันเป็นเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ซับเหงื่อ
อ่านี่
ใครคะ
พี่
พี่บี้ชื่อพี่บี้
อ๋อ อัดแล้วพี่
อัดอีกนิด
คู่คู่คู่
คู่เลยขอคู่
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday เออ
หัว
พี่บี
โอ้โห Love
I need somebody love
I need somebody love
ก็ขอ Happy birthday นะคะ พี่บี้นะคะ เย้ อายุครบเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ พี่บี้เป็นผู้อะไรคะ
เป็นผู้เป็น
หืม
ยังไงอ่ะ
หืม
ผู้ไหนผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ โอเค ขอให้สวยๆไงเขาจะได้บอกสวยๆไง
เออ
เออ เอาที่เออต่อดิ
เอาอวยพรแล้ว
อ๋อ
รัก Bright & Nest นานๆ
เขาเป็นตัวประกอบ
รักไว้ในนานๆนะคะ I need somebody love